มองอะไร
ก็เธอสวยไง
เฮ้ย
ฉันชมแทนในชัดเจน
ทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ โหนี่คุณแป้ง เราเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับสองสามวันเนี้ยผมละคิดแล้วคิดอีก คิดถึงครับ
เก็บผ้าไว้ไว้ตรงนั้นให้เรานะ
อุ๊ย ว้าวแม่พระน้ำใจงามโอ้โหแสนดีมีเก็บผ้าให้ด้วยเออ
นี่เข้าใจผิดหรือเปล่าผ้านายแห้งแล้วก็ไม่ยอมไปเก็บคนอื่นเขาจะเอาผ้าไปตากบ้าง
อุ้ย โหแล้วดูดิเก็บก็ไม่ครบกางเกงในผมไปไหนอะ
นี่ทุเรศ
<laughs> ล้อเล่นแหมโหยเราก็นึกว่าหวังดี
ปากแข็ง
อืม
ปากเดือนแข็งอะค่ะคือปากมันแห้งเดี๋ยวเดือนไปทาลิปมันก่อนนะคะ
เออนี่คุณแป้ง วันนี้เนี่ยผมดวงแย่มากเลยดวงไม่ค่อยดีเลยหมู่นี้ไม่รู้เป็นไรครับดวงสวยสวย
ไอ้ดวงของเรานี่นะมันขึ้นอยู่ที่การกระทำถ้าเกิดว่าเราทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว
สาธุ
เค้กใส่กล่องให้ด้วย
นั่นไงแอบใช้เออคุณแป้งครับเคยได้ยินไหมครับ ทำดีได้แฟนทำแทนได้เมียอืม
ทุเรศ
<laughs> อืม อืมอะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย